อยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของการรวมกลุ่มนะคะ พาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ โรงงานผลิตน้ำพริกลุงดำจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เน้นการผลิตพริกแกงที่มีคุณภาพ สูตรเด็ดเคล็ดลับนั่นก็คือนำวัตถุดิบนะคะ มาจากชายแดนใต้เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับพริกแกง จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณมินศาสตราคมค่ะ
ของคู่ครัวที่ทุกบ้านต้องมีติดตู้เย็นไม่มากก็น้อย เห็นทีเท่าที่คาดเดาไว้ก็อาจจะไม่พ้นเครื่องแกงนานาชนิด เนื่องมาจากคนไทยเองคุ้นชินกับการทำอาหารที่มีรสชาติร้อนแรง เผ็ดร้อน ในหมวดต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในทุกเมนู ดังนั้นการคัดสรรวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางที่มีคุณภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญ จะเห็นได้จากภาพที่พนักงานทุกคนในโรงงานผลิตน้ำพริกลุงดำจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งล้วนเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกัน ที่มีความตั้งใจตั้งแต่แรกเริ่มในการผลิตสืบทอดมาจากรุ่นพ่อแม่ ในการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากสวนเกษตรกร ทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ เช่น ตะไคร้ กระชาย พริกแห้ง ซึ่งล้วนสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอย่างเป็นกอบเป็นกำในห้วงภาวะเศรษฐกิจซบเซา ที่สำคัญนอกจากวัตถุดิบนอกพื้นที่ยังสั่งตรงมาจากชายแดนใต้โดยตรง ด้วยเหตุผลเพราะความเผ็ดร้อนที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ที่ได้พร้อมกันนี้ยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ชายแดนใต้โดยตรง
คือของเขามันมันแกร่งแล้วมันหอมมันเผ็ดค่ะแต่เราใช้พริกไทยดำเพราะเป็นญาติเป็นคนชุมพรเพราะว่าทางโน้นมันมันโอเคทางแต่ที่อื่นมันเราก็ไม่มั่นใจเพราะเราเคยไปเที่ยวใต้แล้วเราซื้อมามันโอเคพอปั่นออกมาแล้วมันหอมก็เลยรับประจำนะสั่งทีก็ห้าโลสามโลค่ะเขาบอกว่าอร่อยค่ะเขาบอกว่านี่แหละของใต้แท้เพราะว่าไปชิมหลายๆตลาดหลายร้านค้าบอกมันไม่ใช่พอมามาชิมของเราบอกกับลูกค้าบอกว่าเนี่ยหามานานแล้วบอกใช่เลยสูตรใต้เขาบอกใช่คนใต้ไปบอกว่าไม่ใช่แต่ว่ามีญาติคนใต้ก็ขอสูตรมาว่ามีอะไรมั่งมีอะไรมั่งเพราะเรารู้ด้านพริกแกงอยู่แล้วเราก็เอามายุกประยุกต์ทำค่ะ
ด้านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์พริกแกงหลากหลายชนิดนั้น ทางร้านเองมีหน้าร้านอยู่ตลาดกลางใจเมืองนครสวรรค์ ขายจำหน่ายโดยตรง ซึ่งทางร้านเองจำหน่ายเพียงพริกแกงอย่างเดียวมากว่า ยี่สิบ ปี จนขึ้นชื่อลือชาไปทั่วจังหวัด และที่สำคัญในภาวะที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า การจำหน่ายโดยช่องทางออนไลน์จึงเป็นการแตกยอดช่องทางการจำหน่ายที่สำคัญมากในปัจจุบัน ซึ่งทางร้านได้จัดทำเพจขายพริกแกงในชื่อพริกแกงลุงดำศรีนคร พร้อมกับช่องทางอื่นๆอีกมากมาย
ก่อนที่เราจะทำขายออนไลน์เนี่ยช่วงนั้นมันเป็นโควิดปีที่แล้วพอดี ซึ่งเราขายหน้าร้านไม่ได้เลย ไม่สามารถมีใครที่จะเขามาเดินตลาดได้อะไรได้เขาก็กลัวเนาะก็เลยเราก็เลยแบบ เอ่อ ขายออนไลน์เพื่อให้ลูกค้าเขาอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหน เราก็เลย สามารถขายของได้อยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ ก็ เริ่มจากตรงนั้นครับ ก็โอเคนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆนี่ตลาดขายสู้ออนไลน์ไม่ได้เลย เพราะคนเขา ก็อยู่บ้านเนาะก็สั่งอย่างเดียวแล้วอีกอย่างสินค้าเราทำในราคาที่มันไม่แพงครับ ให้เข้าถึงได้ทุกกลุ่มลูกค้าเลย เพราะเริ่มต้นจากสินค้าเรามันแค่ ยี่สิบ บาทครับ
เจตจำนงในการผลิตพริกแกงเพื่อให้ทุกคนทานอร่อยเหมือนทำเองที่บ้าน น้อยคนนักที่จะยอมผลิตออกมา เหตุผลเพราะลำบากในขั้นตอนการผลิต และเก็บรักษาวัตถุดิบที่สั่งจากชายแดนไกลโพ้นเป็นอย่างมาก แต่หากเพื่อแลกกับรอยยิ้มทุกครั้งที่ผู้บริโภคยกทัพพีชิมแกง ที่ตนเองแกงแล้วรสชาติถูกปากทุกครั้ง มันคือความภูมิใจของพริกแกงยี่ห้อที่ชื่อว่าลุงดำศรีนคร ปิยฉัตรเกตน้อยถ่ายภาพ มินศาตราคม สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน